แม่ของผมเป็นคนทำอาหารที่บ้านประจำทุกวัน คืนหนึ่งหลังจากที่แม่ทำงานหนักมาตลอดทั้งวัน แม่กลับบ้านมาด้วยความเหนื่อยล้า และทำอาหารเย็นให้เราตามปกติ ที่โต๊ะอาหารแม่วางจานปลาที่มีปลาทูไหม้เกรียมบนโต๊ะ ต่อหน้าพ่อและทุกๆคน ผมรอว่าแต่ละคนจะว่าอย่างไร พ่อไม่พูดอะไรและตั้งหน้าตั้งตากินปลาทูไหม้ตัวนั้น และหันมาถามผมว่า ที่โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างลูก หลังจากอาหารเย็น ผมจำได้ว่าได้ยินเสียงแม่ขอโทษพ่อเรื่องปลาทูไหม้หลายครั้ง และผมไม่เคยลืม ที่พ่อพูดกับแม่เลย โอ้ยแม่ ปลาทูทอดเกรียมๆแบบเนี้ย มันอร่อยมากนะแม่ คืนต่อมาผมเก็บคำถามไว้ในใจ ก่อนนอน ถามพ่อว่า พ่อครับ พ่อครับ ปลาทูทอดเกรียมๆมันอร่อยจริงๆเหรอครับ พ่อลูบหัวผมและถามว่า แม่ของลูกทำงานหนักมาทั้งวัน ปลาทูไหม้หนึ่งตัวไม่เคยทำร้ายใครนะลูก แต่คำพูดที่ต่อว่ากันนั้นต่างหากที่จะทำร้ายกัน ชีวิตของคนเราเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์แบบ และแต่ละคนก็ไม่ได้เกิดมาสมบูรณ์แบบ ตัวเราเองก็ไม่ได้มีอะไรดีกว่าใครๆ แต่สิ่งที่พ่อเรียนรู้ในช่วงชีวิตคือ การเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดของคนอื่น และของตนเอง การเลือกที่ยินดีกับความคิดต่างกันของแต่ละบุคคลเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิต ครอบครัวที่มีความสุขและยืนยาว ชีวิตเรานั้นสั้นเกินกว่าที่จะตื่นขึ้นมา พร้อมกับความเสียใจที่ว่าเราทำผิดกับคนที่เรารักและรักเรา ให้ดูแลและทนุถนอมคนที่เรารัก และพยายามเข้าใจ และให้อภัยจะดีกว่า ถ้าเรารู้เราจะทำไหม เราจะบีบแตรใส่คนที่ยืนยึกยักริมถนนแยกที่ผ่านมาไหมถ้าเรารู้ว่าเขาใส่ขาเทียม เราจะเบียดชนคนข้างหน้าที่เดินช้ามากไหมถ้าเรารู้ว่าเขาเพิ่งตกงาน เราจะขำคนที่แต่งตัวเชยไหม ถ้าเรารู้ว่าเขามีชุดเก่งแค่ชุดเดียว เราจะรำคาญสาวโรงงานที่มาเดินพารากอนไหม ถ้าเรารู้ว่าเขามาฉลองวันเกิด เราจะหมั่นไส้ลุงที่ หัวเราะเสียงดังคนนั้นไหม ถ้าเรารู้ว่าแกเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย เรารู้แจ้งชัดเสมอ ว่าชีวิตเรากำลังเจออะไร แต่เราไม่มีวันรู้เลยว่า คนที่เราเจอเขากำลังเจอกับอะไร โลกกว้างกว่าเงาของเรา และโลกก็ไม่ได้หมุนรอบตัวเรา มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆไปบ้าง ให้โอกาสและให้อภัย มีความเข้าใจซึ่งกันและกันจะได้รัก และอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืน ปลาทูไหม้ไม่เคยทำร้ายใคร เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยู่ที่เราให้ความหมาย เราให้ความหมาย ยังไง จะเกิด ขึ้นกับอารมณ์ของเรา ส่งผลต่อพฤติกรรม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ Tui Phakin ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ